ผมพามาดูคลิปนี้ เป็นคลิปทหารไทยกับทหารเขมรประจันหน้ากันนะครับ ทหารเขมรเนี่ย ที่เดินเข้ามานี่เขาบอกว่าเส้นทางนี้พวกผมเดินประจำแต่ทหารไทยของเราก็บอกว่ามันไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตของไทยเป็นดินแดนของไทย พวกคุณต้องไปหาเส้นทางเดินใหม่แล้วนะ ซึ่งเขมรพวกนี้มันก็เข้าใจนะครับ มันก็พยายามอธิบายแต่ทหารไทยเราก็ อธิบายกลับว่าไม่ให้เดินเป็นดินแดนของไทย พวกเขาก็เดินกลับนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับถ้ามันพูดคุยกันแบบนี้รู้เรื่องมันก็ดีนะครับ แต่เขมรบางกลุ่มบางพวกมันพูดไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วมันก็เถียงมันก็ดัน มันก็จะบวกอย่างเดียว แต่สำหรับกลุ่มทหารคนนี้พวกนี้คือคุยรู้เรื่อง บางคนของเขมรนะครับทหารเขาก็สนิทกับทหารไทยของเรา และเขาก็ไม่อยากให้มีเหตุปะทะด้วยนะครับแต่ด้วยเหตุจำเป็นเท่านั้นที่เราปะทะกัน สำหรับกลุ่มนี้ก็คุยรู้เรื่องก็ดีไปนะครับเขาก็ล่าถอยกลับไป น่าจะไปหาเส้นทางเดินใหม่นะเพราะว่าเราไม่ให้เดินแล้วเพราะว่า รอบนี้เรายึดดินแดนของเรากลับคืนมาก็เป็นอธิปไตยของเราเราก็ควบคุมแล้วก็เดินลาดตระเวน
ผมไม่รู้แต่ ผมเคยเดินมาแถวๆนี้แหละ
นั่นแหละแต่มันเป็นเส้นทางของไทยไงเราต้องรักษาไว้
เดินประจำ
เป็นเส้นเอกลักษณ์ของไทยนะเนี่ย
ครับ
ใช่ ถ้าเราจะเดินเราต้องเดินเส้นอื่นนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวผมจะไปจัดการ
ใช่ครับใช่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 
ดู ครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ผมก็เคยเดินอยู่ประจำนะ
ใช่ใช่มันเป็นในพื้นที่ของไทยเราไง
ครับครับ
ครับครับ มีอะไรก็บอกคุยกันเนาะ
ครับมีอะไรคุยกันผมก็คุยกับ
เออ อันนี้เส้นลาดตระเวนเนี่ยของที่พวกเราเคยโดนเนี่ยมันเป็นของไทย
ผมก็เดินเคยเดินแต่ก่อนเนี่ย
ใช่เราต้องใช้เส้นทางใหม่เอาแหละ
แล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับ
ใช่ใช่คุยกับนายครับครับ
การนายครับครับ
ครับครับ ต้องคุยกับนายดูเด้อ
ครับครับครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะโทรไปทางนี้นะ
โอ้โหทางนี้เหรอ
ครับ
ไม่พวกผมดักไว้หมดแล้วนะมันออกไม่ได้
ผมเอาไปทางไหน
เราออกไปเส้นเดิมเราเดินมาจากทางไหนเราเมื่อกี้
ทางนู้น
เดินมาจากทางนู้น
ครับ
ไปออกเส้นเดิมออกเส้นเดิมครับออกเส้นเดิม เส้นเดิมเด้อ
ไปทางนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ งั้น ไปตอนนะครับผมจะรอตรงกลาง
ครับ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 โอเคมอง
โอเคนะ
โอเคครับโอเคโอเค
ยังใหญ่ในตอนในบ้านนะ
โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
ครับ
ได้